สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ว่าด้วยนะฮะ 20 กฎการเทรดสำหรับนักเทรด Part Time นะครับ หรือว่า เหล่าพนักงานออฟฟิศทั้งหลายนะฮะ เป็น ข้อมูลที่ได้ไอเดียมาจาก เว็บไซต์คุณสตีฟเบิร์นนะครับ New Trader U นะครับ 20 Laws of Part-Time Trading นะครับ ผมก็ไปสรุปมาแล้วก็เอามา คัดหัวข้อมาขยายความเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ น่าสนใจนะเพราะว่า ผมคิดว่า นักเทรดส่วนใหญ่บ้านเรานะ ทั้งโลกแหละ น่าจะทำงานประจำอยู่ครับทำงานประจำด้วยแล้วก็ มีการแอบ เทรดไปด้วยครับนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เรื่องดีด้วยซ้ำไปนะผมว่านะถ้าเรามีกลยุทธ์ที่มันดีนะครับ แท้จริงแล้วการเทรดผมว่านะ ส่วนตัวนะ ขยันเทรดไปก็ไม่ดีครับ ซื้อแล้วถือดีกว่านะ ถ้าเลือกหุ้นถูกตัวนะฮะ กำไรระดับที่ 30% 50% หรือเป็นเด้งมีนะฮะ ถ้าเลือกถูกตัวนะครับ ให้ลองมองหุ้นเข้าใหม่นะครับ ลองใช้หุ้นเข้าใหม่ดูแล้วก็ run trend ให้เป็นนะครับ รับรองว่า มีโอกาสได้ลุ้นนะฮะ มาดูครับ 20 กฎการเทรดที่คุณสตีฟเบิร์นแนะนำมีอะไรบ้างครับ ข้อ 1 ต้องเลือก time frame ที่เหมาะสมนะครับ ต้องเลือก time frame ที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ถ้าคุณอยากจะ เทรดในที่ทำงานนะครับ ควรจะเลือกเป็น daily chart ครับ กราฟรายวันนะครับ อย่า day trade เป็นอันขาดแนะนำว่าให้ใช้หลักการ swing trade หรือไม่ก็เป็น trend following ไปเลยฮะ ตัวที่ ใช้ช่วยทนรวยเนี่ยแนะนำว่า ง่ายสุดนะ คือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มี 2 เล่มนะที่ผมทำนะครับเนี่ยเล่มนี้แหละใช้ได้แหละครับ เล่มดำกับเล่มเขียวนะครับ เป็นไอเดียนะลองเอาไปศึกษาดู ใช้ time frame day ครับนะ week เนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันครับ เพียงแต่ว่า จริงๆอ่ะผมบอกเลยนะว่านักเทรด100 คนอ่ะ จะไม่ใช้กราฟ week หรอก จะใช้กราฟ day ครับ <laughs> ใช้กราฟ day เล่มดำเนี่ยผมพูดถึงกราฟ week ก็มีคนถามว่าเป็นกราฟ day เท่าไหร่แสดงว่า นะฮะ ใช้กราฟ day ที่สุดนะ กราฟ week ค่อยว่ากันอีกทีนะ ข้อ 2 ครับ คุณต้องใช้เครื่องมือเทรดที่เหมาะสมนะครับ แนะนำอย่างที่บอกไปคือ ควรเป็นเส้นค่าเฉลี่ยครับง่ายๆ เส้นค่าเฉลี่ย 10 วัน 20 วัน 50 วัน 100 วัน 200 วันนะครับ ในเล่มนี้จะมีบอกนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่อยากให้คุณ ใช้ระบบที่เรียกว่า trailing stop นะ trailing stop ก็ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยคุณลองสอบถามโบรกเกอร์คุณดูนะ จริงๆสตรีมมิ่งมันก็มีนะ trailing stop ที่ตั้งอัตโนมัติจะดีกว่า เพราะว่า คุณทำงานอะเวลาคุณทำงานใช่ไหม บางทีถูกเรียกประชุมเนี่ย ถ้าคุณไม่มีแผนในการหนีเอาไว้ด้วยนะ คุณจะกังวลครับดังนั้นเนี่ย ควรที่จะเปิด ขอเขาเปิดระบบ การขายตัดขาดทุนซะ ก็ตั้งราคาขายอัตโนมัติไปเลยจะได้ ไม่สร้างความกังวลใจนะครับ ข้อ 3 เนี่ย คุณไม่ต้องเสี่ยงมากครับนี่เป็นข้อดีของการทำงานประจำนะคือ คุณไม่กดดันว่าจะต้องสร้างรายได้ประจำนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าเสี่ยงเกินไป อย่าเสี่ยงเยอะเกินไปก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆนะฮะ มันจะลิงก์กับข้อหนึ่งข้อ 13ที่บอกว่า ต้อง position sizing ให้เหมาะสมครับ เพราะว่าถ้าคุณ position sizing ถูกต้องนะคือ แบ่งเงินซื้อมันถูกต้องเนี่ย คุณจะไม่เครียดครับ ไม่เครียด ถ้าคุณซื้อเยอะเกินไปนะ เวลา ที่คุณถูกเรียกเข้าประชุมแล้วคุณยังมีความฟุ้งซ่าน มีความกังวลกับหุ้นที่คุณถือนะครับรับรองว่าไม่มีความสุขครับดังนั้นเนี่ย position sizing ให้ถูกต้องนะครับ ข้อ 4 ครับ คุณต้องทำการบ้านเองนะ ทำการบ้านเอง คัดหุ้นเอง สแกน แล้วก็ทำ price alert เองครับ ดีกว่านะครับ เพราะว่า คือ นึกภาพไหมพอคุณ เทรด part time อ่ะ คุณไม่เฝ้าจอประจำเนี่ย หุ้นที่คุณ ถือนั้น คุณต้องมั่นใจนะ อะไรทำให้คุณมั่นใจได้ก็มาจากการที่คุณทำเองไง คุณคัดเอง คุณหาข้อมูลเองแบบเนี้ย คุณจะมั่นใจว่าเออมันดีพอ ที่สำคัญคือคุณวางแผน จุด ออกเองด้วยนะ เหตุผลเองเนี่ยรับรองว่าคุณจะสบายใจนะครับ ข้อ 5 ต้องทนรวยให้เป็นครับ ซึ่งการที่คุณไม่ต้องเฝ้าจอประจำเลยนะ คุณทำงานประจำนะคุณทำงานไปเรื่อยแล้วคุณก็ให้ระบบทำงานแทนเนี่ย ดีกว่านะครับ เพราะว่า ยิ่งคุณเฝ้าจอนะ คุณจะกดดันและคุณจะเกิดความอารมณ์อยู่ระหว่างทาง และทำให้คุณเข้าไปขัดขวาง การ เคลื่อนไหวราคาหุ้นอาจขัดขวางแผนการทำงานคุณนะครับ สมมุติว่า ราคาร่วงแต่มันยังไม่ถึงระดับ stop loss คุณก็ไปขายก่อนเนี่ยบางทีมันก็กลับตัวไปใหม่ได้นะ ก็เป็นการที่ กลัวเกินเหตุครับ ถ้าเฝ้าจอนี่เกิดความกลัวนะฮะ เกิดอารมณ์มากกว่าการที่คุณปล่อยให้หุ้นมันเคลื่อนไหวไป ตัดขาดทุนก็ตัดไป แล้วแต่ระบบ ให้ระบบทำงานดีกว่านะฮะ นี่เป็นข้อดีนะของการทำงานประจำนะครับ ข้อ 6 ครับ อย่าเทรดถ้างานยุ่งนะฮะ ข้อ 7 อย่าเฝ้าจอนะครับ ดูตอนว่างหรือไม่ก็กำหนดเวลาเลยว่าจะดูตอนไหนนะครับ อาจจะเป็นตอน สิ้นวันก็ได้หรือตอนเที่ยงก็ได้ครับ ดูตอนนั้นก็พอครับ มีเป็นเวลาที่ระบุเจาะจงจะดีกว่านะครับ ข้อ 8 นะครับ คุณต้องใช้ risk reward ratio 1 ต่อ 2 หรือ 1 ต่อ 3 นะครับ ดีสุดครับนะฮะ คือเสี่ยง 1 ได้เสี่ยง 1 มันเป็นสัดส่วนนะ คุณต้องมีการหาร สมมติว่าคุณตัดขาดทุน 5%ควร take profit ที่ 10%นะฮะ หรือคุณตัดขาดทุน 5% take profit 15%นี่เป็นหลักการนะที่ต้องใช้ครับนะ take profit ต้องมีเป็นจำนวนอย่างน้อย 2 เท่าของการตัดขาดทุนเสมอครับนะฮะข้อ 9 ไม่ควรเสี่ยงเกิน 1%ของเงินทุนการเทรดทั้งหมดนะครับ ข้อ 10 ต้องมีการ stop loss ครับ แนะนำว่าอย่างที่บอกไปคือใช้ระบบอัตโนมัติครับ มีคนหนึ่งที่แนะนำที่มีคนหนึ่งที่ใช้ระบบนี้คือคุณนิโคลัสดาวาสนะครับ คนนี้ก็เป็นระดับเทพเลยนะในตำนานเลย เขาเป็นนักเต้นครับ ที่ต้องเดินทางไปเต้นทั่วโลก เขาก็ยังเทรดอยู่นะ แต่เขาเทรดด้วยนะครับ เขาใช้ระบบการตัดขาดทุนอัตโนมัติ คือเขาให้โบรกเกอร์ให้ marketing ตัดขาดทุนแทนเลยครับนะ โดยการสั่งดีกว่าครับนะทำให้คนสบายใจนะ 11 อย่ารีบขายก่อนเกิดสัญญาณนะครับ อย่ารีบขายทิ้งก่อนเกิดสัญญาณขายนะครับ ก็อย่าบอกไปคือนั่นแหละ ใช้ trailing stop แล้วใช้ระบบตัดขาดทุนอัตโนมัติทำงานแทนจะดีกว่านะครับ โดยการตัดขาดทุนตามสัญญาณ ตามการเคลื่อนไหวราคาครับ ตามกราฟนะครับ ตาม indicator ที่คุณเชื่อมั่นนะครับ 12 กำหนดเวลาเฝ้าจอครับ ให้มันเจาะจงนะ สมมติว่าเที่ยงช่วงเที่ยงดูได้ใช่ไหมตลาดมันปิดเที่ยงครึ่งใช่ไหมคุณมีเวลาดูอยู่ประมาณสัก 15 นาทีนะประมาณนั้นเพราะคุณต้องกินข้าวใช่ไหมแต่ตอนเย็นเนี่ยหลังตลาดหลังออฟฟิศปิดก็ดูช่วงท้ายก็ได้เช่นกันนะครับ แค่นั้นพอครับแค่นั้นพอ ถ้าคุณมีระบบที่ดีนะ มีระบบการตัดขาดทุนอัตโนมัติเนี่ยสบายครับสบาย อาจจะมีการตั้งจุดซื้ออัตโนมัติด้วยก็จะดีเช่นกันนะครับข้อ 13 นะครับ position sizing ให้เหมาะสมนะครับสำคัญนะครับ การแบ่งเงินซื้อให้เหมาะสมเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณแบ่งเหมาะสมนะ คุณจะไม่เครียดครับ เพราะคุณรู้ว่าเสียแค่เนี้ยคือความเครียดมันเกิดจากการที่คุณขาดทุนพูดง่ายๆครับนะ ไม่มีอะไรหรอก ถ้าคุณจะขาดทุนให้มันเหมาะสมได้ คุณต้องแบ่งเงินซื้อให้เหมาะสมก่อนนะฮะ อย่าซื้อเยอะครับ ถ้าซื้อเยอะกดดัน กดดันแล้วคุณจะไม่เป็นอันทำงานนะฮะ 15 ครับ ต้องใช้กลยุทธ์ที่มั่นใจนะครับเรียกเชื่อมั่นเท่านั้น กลยุทธ์ที่คุณมั่นใจนะ ปัญหาของคนที่มีความกังวล มีความเครียดในการเทรดนั้นเกิดจากการที่คุณไม่เชื่อมั่นในกลยุทธ์ตัวเองครับ พอไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวก็กลับมาดูได้กลับมาดูก็เละเทะครับ เข้าไปขัดขวางระบบการทำงาน แต่พวกเนี้ย คุณต้องใช้นานพอนะไม่ใช่ว่าเอามาเนี่ยผมเชื่อนะว่าถ้าคุณเอาของชาวบ้านมาเนี่ย คุณจะไม่มั่นใจหรอก คุณจะสงสัยโดยเฉพาะการขาดทุนรัวๆเนี่ยคุณจะไม่เชื่อหรอก ต้องให้เวลาครับนะช่วงแรกคุณอาจจะสงสัยแหละแต่พอคุณใช้นานพอแล้วคุณมีประสบการณ์มากพอเนี่ยคุณจะรู้ว่าแค่นี้ได้แค่นี้แหละระบบของฉันเนี่ยแต่มันก็ดีพอที่จะทำให้ฉันทำเงินนะมันนี่นะฮะ15ครับคุณต้องรู้จักข้อดีและข้อเสียของระบบตนเองนะครับเนี่ยมันก็สอดคล้องกับข้อ10 14คือว่า กลยุทธ์คุณมั่นใจคุณต้องรู้ว่าจุดแข็งคืออะไรจุดอ่อนคืออะไรนะครับ เหมือนกับคู่ชีวิตคุณนะครับนะกลยุทธ์การเทรดนะใช่ไหม คือมันไม่ดีไม่ perfect แต่มันก็ดีพอสำหรับคุณนะครับแค่นั้นพอนะคุณต้องรู้ว่า จุดแข็งเขาคือตรงนี้นะข้อดีเขา ข้อเสียคือตรงนี้นะอยู่ด้วยกันให้ได้ครับแค่นั้นพอครับนะฮะ ข้อ16นะครับ เทรดให้เหมือนทำธุรกิจนะครับอย่าเทรดแบบงานอดิเรก เทรดแบบทำธุรกิจก็เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับข้อเนี่ย ข้อ 8 9 10 นะครับคือ ให้ risk reward อยู่ใน ratio ของ1ต่อ2นะฮะหรือ1ต่อ3นะฮะเสี่ยงไม่เกิน 1% ของเงินทั้งหมดครับแล้วก็ใช้ stop loss นะฮะถูกต้องนะเนี่ยนี่แหละคือการ ที่สำคัญคือต้องมี position sizing เหมาะสมด้วยนะครับ17ครับอย่าปล่อยให้ข่าว ทำให้คุณฟุ้งซ่านนะครับ สำคัญตรงนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากให้ข่าวทำให้คุณฟุ้งซ่านเนี่ยคุณต้องทำการบ้านมาให้ดีครับ1นะ2คุณต้องมีแผนที่กำหนดอัตโนมัติไปแล้วครับคุณจะสบายใจและสำคัญคือ position sizing คุณต้องเหมาะสมครับพวกนี้ช่วยได้ครับ ทำการบ้านมาดีนะฮะมีระบบหนีที่ถูกต้อง position sizing ที่ถูกต้องเนี่ยรับรองว่าคุณจะไม่เครียดมากเท่าที่ควรนะครับก็มีเครียดแหละ ถ้ามีข่าวร้ายแรงนะมีเครียดแหละแต่ คุณก็ต้องแบบเชื่อมั่นในสิ่งที่ คุณได้เตรียมเอาไว้ก่อนนะครับ18อย่าอวด สถานะการเทรดของตนกับคนอื่นนะครับ มือใหม่ส่วนใหญ่ชอบนะชอบโพสต์ว่าฉันซื้อตัวนี้ซื้อตัวนั้นคือเรา อยากจะเป็นเซียนอะ เราเห็นเซียนอวดใช่ไหมเราก็อยากจะเป็นเซียนบ้าง อวดชาวบ้านเขา ปัญหาเกิดนะครับ1คือ มันจะสร้างความยึดมั่นถือมั่นในหุ้นตัวนั้นของคุณครับ เวลาหุ้นมันลงอ่ะคุณขาดทุนอ่ะคุณจะไม่กล้าขาย เพราะคุณกลัวเสียหน้า ใช่ไหมครับนั่นแหละฮะ ดังนั้นอย่าอวดครับ จงรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่แค่นั้นพอครับ อย่าแรดฮะอย่าแรดครับ <laughs> อย่าพยายามแบบ นะไร้สาระพวกนั้นนะฮะ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของมือใหม่ครับที่ เป็นอย่างนั้นนะฮะ ชอบโซเชียลครับนะข้อ19นะครับคุณจำเป็นต้องเลือกหุ้นที่ไม่ผันผวนมากนะฮะ เลือกหุ้นที่มันวิ่งแบบเนิบๆช้าๆหรืออยู่ในความที่มันไม่หวือหวามาก เพราะว่าถ้าหวือหวามากเนี่ยมันก็ ทำให้คุณเกิดความ ฟุ้งซ่านได้นะ กังวลใจถ้ามันมีการแกว่งแรงๆนะครับ 20 ครับ สุดท้ายคุณต้องใช้ time frame ที่เหมาะสมกับตัวเองเท่านั้นนะฮะ อย่าแหวกครับ ถ้าไม่มีหุ้นเทรดก็อย่าแหวกครับ อย่าแหวกใช้ time frame ย่อยเด็ดขาด อย่าย่อย time frame นะ ทำการบ้านมาไม่มีให้ซื้อก็อย่าซื้อแค่นั้นพอครับนะฮะ อย่าแรดนะฮะ ซื้อทำการบ้านนะฮะทำการบ้าน time frame ที่คุณถนัด ตั้งสัญญาณซื้อ ตั้งสัญญาณขาย ตั้งจุดซื้อจุดขาย position sizing ให้เหมาะสมครับนะพอแล้วครับนะที่เหลือก็ ให้หุ้นมันทำงานแทนทำเงินแทนคุณเองนะครับ นี่เป็นไอเดียนะครับที่ดีสำหรับนักเทรดสาย Part Time นะครับพนักงานออฟฟิศพนักงานประจำนะครับ น่าจะลองเอาไปใช้ดูนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ